หลังจากดันด้นค้นหามาตลอดทางนะพี่น้องนะ ตอนนี้ก็ขุดเสร็จแล้วนะพี่น้องอ่ะมานั่งคุยกันเห็นหน้าเห็นตาหน่อยพี่น้อง สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube สวน Korat Bonsai Farm นะครับตอนนี้ก็ เขียว Korat Bonsai Farm มาถึง ป่าแล้ว มาออกบ้านมาตีห้าครึ่ง เนี่ยหมอกยัง <laughs> ที่ใส่มาเต็มยศขนาดนี้หลายท่านอาจจะว่าบ้าอะไรนะ คือมันหนาวอากาศเริ่มเย็นแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้จะได้อะไรกัน อ่าเพราะว่าบางทีตั้งใจจะมาเอาอย่างหนึ่งมันก็ได้อย่างหนึ่ง ก็ป่าเดิมที่เดิมนะพี่น้องแต่ว่ามันป่ามันตลอดทางมันไม่ป่ามันไม่ได้ใหญ่มากหรอกแต่ว่ามันมันยาวไปเรื่อย คราวนี้ผมอะจะลืม คือเมื่อก่อนผมจะหลีกเลี่ยงการขุดไม้ต้นใหญ่ผมก็เลย ไม่ค่อยได้จำว่ามันอยู่ตรงไหนคราวนี้พอตาม จะมาตามหา ลืม นั่นน่ะผมถึงต้องแบบว่าเออเห็นเห็นต้นไหนถ้าจะเอาก็ขุดเลยทุกวันเนี่ย หาหาทางมุดป่าก่อนพี่น้องเลย หลังจากดันด้นค้นหามาตลอดทางนะพี่น้องนะ เออถ้าถ่ายเต็มๆนะป่านนี้มันชั่วโมงนึงละ <laughs> นี่ก็มาเจอตะโก ไส้ขนาดคนเดียวยกก็อยู่สถานะพอดูได้พี่น้อง เป็นไม้เก่าๆนี่ลากเส้นนี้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 แต่ด้านหลังเนี่ย เส้นเล็กเล็กเกินไป มันเลยดูเป็นมันไม่ใช่ไม้ลากรอบดูแหละ แต่ก็ถือว่าใช้ได้โอเคเพราะว่ามัน ฐานโคนมันดูใหญ่ เนี่ยสิ่งที่หาไม้คือต้องดูฐานใหญ่อะมันดูสวยฝั่งเดียวก็โอเคอะ ว่าสมัยนี้หาไม้สวยยากแล้วก็ เ, เห็นมันมีตำแหน่งกิ่งแล้วก็โคนใหญ่ไปเลี้ยวเนี่ย คือตรงนี้สเกลมันจะสูงเกินไปนิดนึงนะ เนี่ย มันจะสูงเกินไปที่จริงมันต้องถ้าถ้ามันแตกได้ตำแหน่งนี้นะ ยอดมันอยู่ช่วงเนี้ยมันจะดูสวยกว่านี้นะ เนี่ย อันนี้เป็นกิ่งเป็นเมื่อกี้กิ่งเป็นทั้งนั้นแหละพี่น้อง อันนี้ก็ถือถ้าว่าเป็นกิ่งไปทางนู้น นี่หน้ามันจะอยู่ประมาณนี้นะก็ต้นประมาณสัก ขวดเป๊ปซี่ หนึ่งจุดห้า ลิตรอ่ะอ่าประมาณนี้แหละ ก็ คัดตาจริงๆก็ไอ้ตรงนี้นะผมว่าเดี๋ยวผมต้องเฉียงทิ้งช่วงเนี้ยเอาใหม่ คือมันดูบวมด้วย คือสำหรับคนไม่คิดอะไรมากมันก็จะดูเป็นไม้จบเร็วนะแต่ฝั่งนี้มันเป็นไม้ อ่าเหมือนหนอนเหมือนอะไรจ้อไปแล้วแหละ เนี่ย เนี่ยรอยเขาฟันไว้ รอยชาวบ้านก็ฟันไว้อะ เนี่ย ด้านหลังก็จะเป็นซากธรรมชาติ ก็ดู ฐานผายดี ที่ตัดสินใจที่จะเอาตัวนี้นะ เดี๋ยวผมก็เอางี้แล้วกันผมตัดนี่เลยดีกว่าเลี้ยงใหม่ดีกว่านี่ ตัดนี่นี่ให้มันดูสวย คือถ้าถ้าอย่างเงี้ยบวมแล้วก็กว่าจะไปเลี้ยงโจ๊กก็ยิงก็บวม อ่า ก็เหมือนเดิมครับตั้งกล้องให้ดูตอนขุดไม่ได้นะพี่น้องมันเป็นเป็นป่าที่เป็นเนี่ยเป็นหนามเป็นเลอะเป็นเครือถ้าผมตั้งกล้องแล้วคนนี้ เดี๋ยวเสียมด้ามเสียมไปถูกเลอะถูกเครือแล้วมันมันมันมาถูกกล้องผมล่มจอแตกมันจะไม่คุ้ม <laughs> เพราะว่าคลิปการขุดก็ดูมาเยอะแล้วเนาะคนไหนสนใจอยากดูวิธีการขุดก็ เข้าไปดูได้ในคลิปเก่าๆนะพี่น้องนะ ช่อง Korat Bonsai Farm ผมนี่แหละผมก็ทำไว้หลายคลิปอยู่สี่ห้าร้อยคลิปนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะตัดแล้วเดี๋ยวถ่ายไปเรื่อยๆคือมันตั้งกล้องไม่ได้ อ่ะแต่มาดูหลังการตัดนะ วันนี้นะครับหลังการตัดทดก็จะได้ประมาณนี้แหละ อย่างที่บอกว่าตรงเนี้ยมันบวม แล้วมันก็เป็นกิ่งตายไปครึ่งนึง ผมก็คิดว่ามันคงจะไม่แตกตาตรงตำแหน่ง ก็เลยตัดเตี้ยเลยให้มันอยู่อย่างนี้แล้วกันเนี่ย มันก็จะได้เห็นฐาน กว้างแล้วก็นี่เป็นกิ่งหนึ่งอันนี้ก็ต้องไปเลี้ยงเป็นกิ่งสอง อันนี้เป็นยอดหวังว่ามันจะแตกบริเวณนี้นะ ก็ตัดเผื่อไว้ถ้าตามใจก็คงอาจจะเตี้ยกว่านี้นะ นี่ คือถ้าใช่หน้าด้านนู้นเป็นหน้าไม้อะมันมันดูไม่สวยเพราะว่า มันมันไม่มีฐานรากให้เห็น คือไม่มีราก แบบเนี้ยหรืออาจจะมีแต่อยู่ลึกนะอ่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ขุด เหมือนเดิมพี่น้องอย่างที่บอกเพราะว่า บริเวณนี้มันรกมันตั้งกล้องถ่ายไม่ได้ก็จะอาศัย อ่ะค่อยๆพูดอธิบายไปก็จะทำการ ตัดรากเอาประมาณช่วงที่เปิดเปิดหนาหลุมประมาณนี้แหละ คือจุดเด่นของไม้ต้นนี้ก็คือฐานรากที่กว้างด้านหน้านี่นะเพื่อที่จะให้มันดู เอ่อ รับกับช่วงนี้ ช่วงพุ่มถ้าเราตัดชิดเกินไปอ่ะ มันจะไม่รับกัน ดินก็เหนียวเหนียวนะพี่น้อง แต่ว่าขุดง่ายก็ง่ายนะแต่ก็ติดเสียมแบบ นะ เนี่ยแต่ตุ้มไม่แตกดี แต่ข้อเสียคือติดเสียมแล้วนักมาก <laughs> ป่านี้เต็มไปด้วยต้นแป๊ะเยอะมากเลยนอกเรื่องเนี่ยข้างๆกันเนี่ยต้นแป๊ะต้นมังค่างเนี่ย เยอะเนี่ย แต่มันไม่มีที่จะเอาไปทำบอนไซได้ ตอนนี้ก็ขุดเสร็จแล้วนะพี่น้องแต่ผิดแผนเอ้ยไม่ใช่ผิดแผน ผิดหลักไปนิดนึง เสียมไปโดนนี่ เครือข้างบน ทำให้ตุ้มฝั่งนี้มันไม่ได้แตกนะแต่มัน มันชิดต้นเกิน เกินเกินเป้าหมายผม นี่ แต่รากฝอยมี นี่ด้านนี้ นี่นี่เป็นด้านหลัง คือมันมีรากฝอย รากฝอยเยอะอยู่ ด้านหลังนะแต่มันไม่มีรากเส้นใหญ่เหมือนนี่เหมือนฝั่งด้านหน้า นี่แต่ว่ารากฝอยมีแต่ใช้ด้านนี้เป็นด้านหน้าได้ไหมผมว่ามันก็ได้นะ ในความคิดอะแล้วแต่คนชอบคือมันก็มีฐานรากสองเส้นเนี่ยเป็นเป็นตัวทำให้ฐานไม้ดูกว้าง คืออาจจะถ่ายใกล้ถ่ายนั่นนะพี่น้องผมใช้มือถือใช้มือจับโทรศัพท์ อย่างที่บอกว่าผม หามุมตั้งกล้องยาก เนี่ยเลอะเครือมันมาก นี่นะนี่ก็เป็นด้านข้าง แต่ที่ผมตัดสินใจไว้นะผมเอาด้านนี้เป็นด้านหน้าไม้ อึ๊บ เนี่ยมันในป่าพี่น้องมัน มันจะมามัวนั่งหามุม มันก็ลำบาก เนี่ยจะเห็นว่ามันรก มันรกมากมันไม่ใช่ถ่ายอยู่นาล่างแบบ ช่วงหน้าแล้งช่วงนี้มันเป็นป่าหน้าฝนเนาะ มันก็จะรกครึ้มแล้วยุงเยอะ นี่ฐานมันจะเห็นหนึ่งสองสามสี่เซนเนี่ย ฐานเดี๋ยวผมก็จะใช้เลื่อยเก็บแผลตรงนี้ นี่ที่รอยเราเอาเสียมฟัน นี่ถ้าต้นใหญ่กว่านี้ผมก็ใช้ขวานฟันเนี่ยแต่อันนี้ต้นเล็ก ถ้าต้นมันเล็กรากมันสะเทือนง่ายผมก็จะใช้ เสียมค่อยๆนั่นแล้วก็เอาเลื่อยตัดเอา หน้าไม้ก็จะได้ประมาณนี้นะพี่น้องนะ โอ้สี นี่ อ่า อันนี้อาจจะกรีดตาหน่อยนึงแหละแต่ถ้าถ้ามันใหญ่เร็วเดี๋ยวมันจะนั่น หรือเราจะเบี่ยงเบียงหน่อยก็ได้นี่ เบี่ยงเบียงด้านนี้ก็จะโอเคอยู่ นี่ ก็พอดูได้นะก็ตัดสินใจดูเอาคิด อ่าแล้วแต่คนชอบมุมมองไม่เหมือนกันแต่ผมเอาด้านเนี้ยเพราะว่ามันเห็น สันรากเป็นตัวเกณฑ์วัด แล้วก็ ภาวนาหวังว่ามันจะแตกกิ่งช่วงข้างในเนี้ยเพื่อที่จะให้ลำต้นมันย้อนกลับคืนมา เหมือนเหมือนยอดเก่ามัน เนี่ยถ้ามันแตกกิ่งได้ช่วงแถวๆนี้นะด้านหน้าฝั่งไหนก็ได้ จะเกิดแถวนี้ก็ได้เนี่ยบริเวณหน้าเนี่ยได้หมดเลยเป็นยอดเพื่อที่สร้างเป็นลำต้นต่อไปแล้วก็มีกิ่งหลัง เนี่ยก็หวังว่าจะมีแตกแตกตาตรงเนี้ยเป็นกิ่งหลังคือไม้ในป่าเนี่ยอธิบายว่า มันจะไม่ค่อยเกิดกิ่งเพราะว่ามันเกิดการชิงแสงกันพี่น้องจะเห็นว่ามันครึ้มมันไม่เหมือน ไม่เหมือนไม้ที่อยู่ตาม ป่าโปร่งป่าครึ้มๆแบบเนี้ยไม้มันจะไม่ค่อยแตกยอด เพราะว่ามันมันชิงแสงมันจะสูง สูงแข่งกันอย่างเดียวเลยมันจะไม่ค่อยแตกกิ่ง ผมเคยตัดทดทิ้งไว้นะอันนี้เราประสบการณ์ หวังว่ามันจะ แตกกิ่งตามตำแหน่งอะไรเราปรากฏว่าพอไม้ตัดทดทิ้งไว้อะ มันตาย เพราะว่ามันไม่มี ใบไปสังเคราะห์แสงแล้วไม้ใหญ่อะมันจะบัง บังหมดเลยทำให้ ไม่เกิดกิ่งใหม่ทำให้ไม้ตาย อ่ะสาธยายมาแล้วเดี๋ยวตัดกิ่งเอ้ยตัดแต่งตุ้มก่อนพี่น้อง เอาละครับพี่น้องหลังนี้ทำการตัดแต่งตุ้มบางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ตัดสินใจ เลื่อยแผลตรงนี้ออกที่มันดูบวมๆบังไอ้ตัวนี้เลยตัดสินใจ ตัดออกเดี๋ยวค่อยไป ใช้ครีมนกแก้วงับเอานะมันจะได้ดูไล่สกิล เราก็จะได้เห็นว่าเออมันมีความโค้งเอี้ยวมาอย่างนี้นะ เนี่ยนะ ฐานราก ตุ้มก็หนาประมาณสามสี่นิ้ว เนี่ยตุ้มไม่แตกไม่ร้าวนะรากแก้วก็เนี่ย อ่านี่รากด้านหลังจะมีรากฝอยเยอะนะเวลารากฝอยเยอะ เพราะว่ามันไม่มีรากเส้นใหญ่ มันเป็นไม้อยู่ ริมขอบคู ชาวบ้านเขา ริมขอบคูนา มันก็จะเป็นไม้เอียงๆอืมช่วงนี้ถ่ายคลิปก็ ทุลักทุเลอยู่สมควรพี่น้อง <laughs> หน้าฝนตั้งกล้องยาก นี่นะ เห็นไหม เออไส้กำลังพอดีเลย ก็ถ้าวัดก็เลื่อยนะเลื่อยยี่สิบเอ็ดนิ้วยี่สิบเอ็ดนิ้วก็ สิบสองนิ้วก็หนึ่งฟุต ก็เกือบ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 สองฟุตนะพี่น้องก็ประมาณ ก็นั่นแหละ อันนี้เลื่อยยี่สิบเอ็ดนิ้วเออถ้าวัดจากฐานนี้นะ นี่ก็อยู่ประมาณ สิบ สิบสี่นิ้วเนี่ยความสูง ความสูงนะสิบสี่นิ้วประมาณหนึ่งฟุตอะพี่น้อง สี่สิบเซนไม่เกินนี่นะ โคนต้นก็นี่ ประมาณขวด โค้ก หนึ่งจุดห้า ลิตรซึ่งอาจจะใหญ่กว่าเล็กน้อย หน้าไม้ก็จะได้ประมาณนี้นี่ สำหรับคนไหนที่สนใจไม้ผมนะผมก็ลืมทุกครั้งนะผม ผมก็ถ่ายคลิปผมก็บ้าๆบอๆเนาะ เออเพจผมอะเพจสวน Korat Bonsai Farm สวนภาษาไทย แล้วก็ Korat Bonsai Farm ภาษาอังกฤษนะครับเป็นเพจสำหรับลงขายไม้ ผมเป็นสายขายแล้วคราวนี้ก็ตอบคำถาม เออเดี๋ยวมานั่งคุยกันตั้งกล้องได้เลยทีนี้ มานั่งคุยกันเห็นหน้าเห็นตาหน่อยพี่น้องแต่ต้องใส่หมวกนะเพราะว่าในป่าอย่างเงี้ยยุงเยอะ นี่ ต้นอ่ะจะได้เทียบขนาด นี่ อึ๊บนี่ คือตั้งกล้องได้ก็ตั้งแบบไม่สะดวกดอกต้องใช้เท้าเหยียบไว้ <laughs> ไม่งั้นล้มมันเอียงนี่ ก็ถือว่า ได้ความเก่าแก่ฐานรากก็ใช้ได้นะโอเคในมุมมองของผม คนไหนอยากได้นั่นก็ต้องดูต้นจริง คนไหนอยากเห็นต้นจริงไม่เวลาขายอะไรก็ฝากเข้าไปดูได้ที่เพจสวน Korat Bonsai Farm นะครับสวนภาษาไทย แล้วก็ Korat Bonsai Farm ภาษาอังกฤษคือชื่อมันซ้ำก็ Facebook ไม่ได้ Facebook ก็ Korat Bonsai Farm Kbf นั่นเป็นแอดมินฝ่ายขายของผมนะก็ฝากติดตามฝากดูฝากเข้าไปดู ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยอ่ะอันนี้แถม มีน้องท่านหนึ่ง หรือพี่ก็ไม่รู้นะ ถามว่า เอ่อต้นแป๊ะต้นมั่งคั่ง มันหน้าตาเป็นยังไง ใบมันเป็นยังไงนี่นะ ที่จริงอยู่บ้านผมก็มีแต่ไหนๆก็มาถ่ายแล้วก็เลยให้พี่น้องได้ดู นี่ใบมันจะเป็นแบบนี้นะต้นแป๊ะต้นมั่งคั่งหรือหมากเล็กหมากน้อยชื่อเดียวกันเนี่ยไอ้ต้นเดียวกันเนี่ยแต่เรียกใบมันจะสักๆสากเหมือนใบข่อย แล้วหนึ่งก้านใบแบบเนี้ย นี่เรียกหนึ่งก้านใบนะมันจะมีสามใบย่อยแบบนี้นะ นี่คือ ต้นหมากเล็กหมากน้อยแล้วมันมีอีกชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าหมากใบเดียว คือก้านหนึ่งมันมีใบเดียว <laughs> แต่แต่มันก็อยู่ในมันเป็นไม้หมากเล็กหมากน้อย ส่วนต้นมันก็นี่ ที่เห็นเห็นอย่างเนี้ย ด้านหลังนะใช่ทั้งนั้นเลย อยู่ตรงนี้ประมาณสิบกว่าต้นอ่ะสิบกว่ากอแต่ใช่ทำบอนไซไม่ได้ อ่ะ ไปขุดต้นใหม่ต่อไปครับพี่น้อง อย่างเหมือนเดิม ผมว่าชอบปิดท้ายคลิปตรงนี้แหละ <laughs> คนอื่นเขาจะเปิด เอ่อต้นคลิปมาฝากกดไลค์กดแชร์นะสำหรับผมเนี่ยชอบมาฝากกดไลค์กดแชร์ตอนจบ <laughs> ยังไงก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ส่วนเล็กๆแห่งนี้ต่อไปครับ เขียว Korat Bonsai Farm Kbf นะครับ เดี๋ยวหน้าแรงเข้าป่าโปร่งได้ก็เห็นหน้าหล่อๆกันละสวัสดีครับผม โอ้ได้ต้นหนึ่ง ต้องแบกคานออกป่า อย่างที่เห็นน่ะเข้ามาก็เป็นหนามฝ่ามือ